สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ นี่คือเรื่องราวของ Spider-Man Miles Morales episode ที่ 4 ครับ ก็หลังจากที่ปลุกใจเรียกความเชื่อมั่นของตัวเองกลับมาได้แล้ว ไมค์ก็ได้กลับมาทำภารกิจของเขาอีกครั้งหนึ่งเป้าหมายก็คือการตามหาเบาะแสเกี่ยวกับฟินนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเธอเนี่ยมีความลับอะไรที่ปกปิด อยู่อีกบ้างรวมไปถึงแรงจูงใจและก็
I don't think so, man.
เหตุผลที่ทำให้เธอเป็นหัวหน้าแก๊ง
Seeing her on the bridge?
underground มาในที่สุดซึ่งตำแหน่งที่เราจะไปหาข้อมูลเหล่านั้นก็คือร้านซ่อมของของครอบครัวนี้
I don't know that person. I need to figure out why she's doing all this.
หรือก็คือ Repair Shop ที่อยู่ในย่านมิดทาวน์นั่นเอง ดูจากลักษณะภายนอกแล้วร้านน่าจะถูกปิด
Shop's all boarded up.
ถาวรไปแล้วคุณผู้ชมครับ มีไม้มาตอกทั้ง หน้าประตูแล้วก็หน้าต่าง
Sad to see it like this.
ดูจากสภาพแล้วหน้าต่างชั้นบนสุดน่าจะเป็นทางเดียวที่จะพาเราเข้าไปด้านใน ได้
I should find a low profile. Here we go. <coughs> Hello? Man, this place is dusty. No one's been here in a while.
คราวนี้มาดูข้อมูลที่ได้จากการสำรวจภายในนี้กันนะครับ โดยผมขออนุญาตเล่าเป็นลำดับชิ้นๆไปเหมือนเดิมนะ ตำแหน่งแรกคือกีตาร์ไฟฟ้าที่ไมค์กับฟินนั้นช่วยริกซ่อม
Phin and I spent a whole summer helping Rick repair old guitars.
ไมค์นั้นไปเปรยว่าไม่มี อะไรที่ริกพี่ชายของฟินไม่สามารถซ่อมได้เลย เรียกได้ว่าอะไร
There wasn't anything he couldn't fix.
พังมาเฮียแกก็จัดซ่อมแซมให้ได้ ทั้งหมด ครับเว้นก็แต่
He said one of these used to belong to Allison Blair.
หัวใจที่พัง มาแหละคุณผู้ชมครับที่อาจจะต้องใช้ เวลาและความเข้าใจเท่านั้นจึงจะ
I think he was full of it.
move on ไปได้
Generations of Masons have owned this shop. Rick almost sold it when their parents died.
ณตำแหน่งที่ 2 ที่เป็นแบงค์ใส่กรอบ ตรงนี้เอาไว้นะครับไมค์ได้บอกว่าร้าน เมซันรีแพร์นั้นเป็น
Think it was Phin who convinced him not to.
ร้านที่สืบทอดกันมากว่า 3 ชั่วอายุคนของครอบครัวนี้ กระทั่งริกที่เกือบจะขายมันไปแต่ดูเหมือนว่าฟินจะเป็นคนที่ห้ามเอาไว้ครับ
Rick's ESU textbooks.
ข้อมูลข้อที่ 3 มา จากตำรา
Took night classes so he could keep running his shop during the day.
เล่มนี้ของริกครับไมค์บอกว่ากลางวันเนี่ยเขาก็ทำงานที่ร้าน
Guy was unstoppable.
แล้วก็สลับไปเรียนช่วงกลางคืนแทนเรียกได้ว่าไม่ทิ้งการเรียนเลยนะครับ ข้อมูลต่อไป คือบัตรพนักงานเอลล่าสเตอร์ลิงแต่ว่าในรูปนั้นกลับกลาย
Roxxon ID for Ella Sterling. But the photo is of Phin.
เป็นฟิน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอจะร่วมมือกับใครสักคนเพื่อแทรกซึมเข้าไปในร็อกซอน
Phin was working with someone to break into Roxxon. Some kind of meds.
ไอเทมอันที่ 5 นั้นเรียกว่า GCSF ย่อมาจาก Granulocyte Colony Stimulating Factor นะครับ
GCSF.
ยาหรือสารดังกล่าวอันนี้เอา
Used for treating bone marrow decay.
ไว้ใช้ในทางการแพทย์จริงๆ โดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดขาว
Whose was this?
โดยคุณสมบัติของมันก็จะทำให้ไขสันหลังนั้นผลิตเม็ดเลือดขาวแล้วก็สเต็มเซลล์ออกมามากขึ้น ฉะนั้นคนไข้ที่อาจจะได้รับยาส่วนนี้ก็คือคนไข้ที่มีเม็ดเลือดขาวน้อย ด้วยสภาวะหรือว่าสาเหตุต่างๆ เช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาว หรืออาจจะเป็นผลจากสารพิษหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ bone marrow หรือว่าไขสันหลังของเรานั้นผลิตเม็ดเลือดขาวได้น้อยลงนั่นเอง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือทำไมฟินต้องมีไอเทมอันนี้เก็บครอบครองเอาไว้ด้วย
The team that created Nuform all got sick.
ข้อมูลอันที่ 6 นั้นมาจากแผนผังอันนี้ที่เป็นตัวบอกว่าเจ้าหน้าที่ร็อก
Wait, Rick was project lead?
ซอนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างนิวฟอร์มนั้นมีอาการป่วยด้วยกันทั้งหมด ความน่าสนใจต่อมาก็คือคนที่เป็นหัวหน้าทีมในการสร้างก็คือริกเมสันหรือก็คือพี่ชายของฟินนั่นเองครับเอาละครับรายละเอียด ที่ได้ทั้งหมด
Must be a way into the room on the other side of that brick.
ภายในห้องนี้ก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ห้อง Secret Room กันต่อนะครับแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องใช้ Venom Power ทำลายกำแพงนี้ซะก่อน
Okay.
นี่แหละครับห้องแห่ง
This is a secret room.
ความลับของจริง โดยไอเทมก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องสำคัญก็คือหน้ากากที่ฟินสวมใส่ในตอนที่เธอกลายเป็นทิงเคอเรอร์และด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเธอก็ทำให้หญิงสาวนั้น
Phin must have designed all the Underground's gear.
สามารถผลิตหน้ากากนี้ด้วยตัวเอง
Video file from 6 months ago.
Running a test upload.
Half my team is sick. But Krieger still want him in his Nuform. We need to do this tonight.
Let me. You sure we're ready?
We have to be. They broke ground in Harlem today, ahead of schedule.
Poisoning the city to make a buck.
They keep cutting corners, ignoring safety reports. I can't let them pervert my work like this, Phin.
Okay, first we flush the core, then we wipe all data. You're sure they can't just make more of this stuff?
No. No, as long as we take out the backup supply in Jersey too. But without me, they'll have no idea how Nuform works. Project will be DOA.
I'll record us. Things go wrong, video uploads straight to the Bugle.
Perfect. You ready to save New York?
Ready.
There's a second video.
Ugh, damn it. No uploads. Phone must have been damaged. I won't let tonight be for nothing. I promise, Rick.
They were trying to shut the Nuform project down. But something went wrong. Last known location of her phone. If I can track it. Come on, come on. Be invisible, be invisible. Come on.
He's here! Don't let him leave! He can cloak?
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเหมือนจะทันแต่มันก็ไม่ทันนะคุณผู้ชมครับหน่วยรบจาก Underground นั้นเห็นสไปเดอร์แมนแค่แวบหนึ่งแล้วเขาก็หายตัวไปทำให้การลาดตระเวนอย่างเข้มข้นนั้นยังคงดำเนินอยู่ที่สำคัญคือเรายังไม่ได้พิกัดของโทรศัพท์เครื่องนั้นว่ามันอยู่ที่ไหนดังนั้นมันก็เป็นภาคบังคับของเรานะครับที่จะต้องกำจัดศัตรูเหล่านี้ก่อนที่จะกลับไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องเดิมนั่นเอง
Okay, back to that computer. If I can find Phin's phone, maybe I can understand what happened to Rick and why she became the Tinkerer. There, got a location.
เอาละครับผมขออนุญาตสรุปเรื่องราวให้คุณผู้ชมตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลที่ได้มาทั้งหมด นั้นบ่งบอกว่าริกพี่ชายของฟินนั้นได้เป็นหัวหน้าหน่วยวิทยาศาสตร์ของร็อกซอนและเขากับทีมก็เป็นคนคิดค้นนิวฟอร์มขึ้นมาแต่ทว่าในระหว่างที่มีการทดลองเจ้าหน้าที่นักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนั้นเกิดอาการ
Should call Ganke. Fill him in. Yeah, I know why she's doing all this.
ป่วยขึ้นมานะครับหลักฐานทั้งหมดนั้นชี้
Something happened to her brother.
ชัดว่านิวฟอร์มไม่ได้ปลอดภัยจริงๆมัน
Something bad.
เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาการป่วยดังกล่าว
Rick was working at Roxxon.
และถ้าอ้างอิงจาก GCSF ที่ใช้รักษาริกแล้วก็ผล
He was the lead scientist on Nuform.
ข้างเคียงของนิวฟอร์มน่าจะเป็นการ
And it looks like Nuform was making him sick.
กดการทำงานของไขสันหลังทำให้ประสิทธิภาพในการสร้างเม็ดเลือดขาวของร่างกายนั้นลด ลงและมันย่อมส่งผล
He's lying.
ต่อภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อไปด้วยนั่นเอง
Phin and her brother tried to shut down the prototype reactor, prevent further development.
What happened?
และประเด็น สุดท้ายเกี่ยวกับการตามหาเบาะแสเหล่านั้นก็คือ
Don't know. Yet.
โทรศัพท์มือถือของ
Phin recorded the whole thing on her phone,
ฟินซึ่งเมื่อตามรอยมา ได้แล้วโทรศัพท์ดังกล่าวน่าจะ
but then she lost it inside the lab.
อยู่ในอาคารหลังนี้ นี่เอง
I'm on my way to get it.
Listen, I'm right here. Call if you need me.
Will do. Roxxon Research Labs. This is where the whole Nuform project got started. Phin's phone's in there somewhere. And I think I just found my way in.
ช่องระบายอากาศที่พังเสียหายจะเป็นเส้นทางที่นำพาเราเข้าสู่ด้านในครับทว่าระบบเซ็นเซอร์รักษาความปลอดภัยนั้นยังทำงานอยู่ พระเอกจึงต้องปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อทำลายระบบป้องกันเหล่านี้ มันเลยได้นำไปสู่ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลัง bioelectric ของไมล์นะครับว่านอกจากเขาจะปล่อยกระแสไฟฟ้าได้แล้วนะครับเขายังหยุดการทำงานของมันได้ด้วย
Okay, wonder if I could power things down, too. Absorbing energy fried the generator. Can't believe that actually worked. And I'm in.
เมื่อเข้ามาภายในช่องระบายอากาศมันก็จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่าง ทางที่เป็น
Thing's not spider friendly.
mini gameplay กับเรานะ ทั้งการหาทางไปต่อรวมไปถึงการใช้ spider web หยุดพัดลมเหล่านี้อีกด้วย กระทั่งไมล์ก็หาทางเข้าไปยังอาคารชั้นในได้สำเร็จ ซึ่งในตอนนั้นเองก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นความจริงได้รับการเปิดเผยครับ แต่ทว่ามันคืออะไรให้คุณผู้ชมได้ดูฉากนี้กันต่อเลยครับ
Uh-oh.
Got a report of a breach through the outer exhaust system. If it's underground, kill them. Spider-Man or Tinkerer, detain them.
Understood, sir.
What's so funny?
Uncle Aaron? You're the Prowler? My dad had a foul on you.
I know. And I bet you got a lot of questions right now. But we need to get out of here. You picked the wrong place to break into.
I'm not leaving till I find what I came for.
Listen, I did some work for Roxxon a while back. You don't want to mess with these guys. If we get caught in here...
Then help me.
Ugh, stubborn as your father. All right, but we do this my way. I know a place I can access a security terminal. Let you know what's coming. Remote mines. Use them if you get in a jam. Don't get caught.
คุณผู้ชมหลายท่านที่คอมเมนต์มาในวิดีโอก่อนหน้านี้น่าจะเดาถูกนะครับว่าลุงแอรอนก็คือ Prowler คนร้ายในคดีที่พ่อของเรานั้น ไม่สามารถจับตัวได้ยังไงก็ตามดูเหมือนเขาจะไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับเขาก็แค่ไม่อยากให้เราถูกจับก็เท่านั้นเองแอรอนที่เคย
How'd you do that?
ทำงานให้กับ
Time to try out those remote mines.
ร็อกซอนมาก่อนก็เลยปลดระบบรักษาความปลอดภัยให้ส่งผลให้สไปเดอร์แมนสามารถข้ามมายังพื้นที่ตรงนี้ได้ในที่สุดทีนี้ในแง่ของ gameplay การได้อาวุธใหม่อย่าง Remote Mine มาใช้ มันก็ช่วยเพิ่มมิติในการเล่นในแนวทาง stealth ได้มากขึ้น โดยเราสามารถติดตั้ง Remote Mine เข้าไปในแผงวงจรเหล่านี้ล่อให้ศัตรูเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วก็กดระเบิด มันก็จะช่วยน็อกเอาท์ศัตรูในระยะทำการทั้งหมดในคราวเดียว
I tracked the signal. It's coming from somewhere deep underground.
เมื่อกำจัดศัตรูในโซนนี้หมดแล้ว Prowler จะบอกว่าให้เราผ่านไปทางช่องระบายอากาศที่อยู่ใกล้ๆ มันจะนำทางไมล์ไป ยังแลบแล้วก็ reactor หรือก็คือเตาปฏิกรณ์ Nuform นั่นเอง
Should be a vent in there. Leads to a lab,
แต่ ถ้าว่าระหว่างทางจะมี
then the reactor.
cutscene ที่เราได้เจอกับไซมอนอีก ด้วยท่าทีของเขาจะเป็นยังไงมาลองดูกันครับ
That's what these.
Hey, where's the Nuform I asked for?
We're trying to make more, but Mason didn't leave behind any notes.
And?
Well, I had heard that one canister of Nuform survived the incident on the bridge. Now, if we had access to that,
Don't you think that if I had it, I would give it to you?
Yes, Mr. Krieger. I just want to make it clear that without that canister, it will be impossible to hit the deadline.
Shut up. I'm doing everything in my considerable power to find that canister. However, right now, it would help me for you to go back to your lab and do your damn job.
Krieger's on a deadline.
So you're gonna tell me whose phone you're looking for?
The Tinkerers. You gonna tell me why you're stalking me?
To protect you. You should feel honored. I came out of retirement to watch your back.
Can't believe my uncle's the Prowler.
And I can't believe my nephew's risking his neck for a phone. Let's get on with it.
มาถึงตรงนี้ตัวเอกของเราก็เข้าสู่พื้นที่เก็บ
Patrolling near close to the reactor prototype.
reactor prototype หรือก็คือเตาปฏิกรณ์
Need to take these guys out.
Nuform ตัวต้นแบบ แน่นอนว่ามันได้กลายมาเป็น objective อีกอันนึงของเรา เพราะตามหลักฐานที่เราค้นพบมาตลอดการสืบหาเบาะแสก็ทำให้แน่ใจได้ว่า Nuform นั้นเป็นต้นเหตุของการป่วยของริก ฉะนั้นการที่จะปล่อยให้มันยังอยู่แบบนี้คงจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ครับ
Bet you didn't see that coming.
Nice work.
เมื่อกำจัดศัตรูทั้งหมดในโซนนี้ลงได้แล้ว ข้อมูลที่ได้บันทึกเอาไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้กำลัง ระบุว่าเตาปฏิกรณ์ตัวต้นแบบไม่ได้มีแค่ที่เดียว
There's more labs around the city?
แต่มันกระจาย
With a Nuform reactor in each one.
ตัวอยู่ทั่วนิวยอร์ก และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ภารกิจเสริมที่เราจะต้องทำกันต่อ
Nuform made Rick sick.
ไปเป็น side activity ครับ
I need to shut these down.
Focus. Get the phone and get out of there.
ลุงแอรอนได้เปิดแผงกั้นรักษาความปลอดภัยเพื่อให้เราสามารถเข้าไปยังที่เก็บ reactor จนได้ในที่สุด แต่ทว่า อุปสรรคต่อไปของเราก็คือทหารร็อกซอนที่ลาดตระเวนอยู่เต็มไป
Reactor's below. Power's soon.
Phone's on React 1.
หมดซึ่งคำแนะนำเดียวที่ลุงพราว เลอร์บอกกับเรา
Looks like I need to figure out a way past that fan.
ก็คืออย่าถูก จับเป็นอันขาด
And all those guys, too.
Remember what I said. Don't get caught.
ทีนี้ในระหว่างที่เรากำลัง stealth เข้าไปแกงกี้จะติดต่อมา คู่หูของเราแค่โทรมาถามว่าเรายังโอเคอยู่หรือเปล่ายังไม่ ตายใช่ไหมซึ่งไมค์ก็ได้บอกไปว่า
She was all right, Ganke.
Just calling to make sure you're not hurt or,
เขายังโอเคอยู่ที่สำคัญก็คือเขามีลุงมาช่วยทำภารกิจนี้ด้วย
dead.
แน่นอนว่าไมค์ก็ได้บอกตัวตนที่แท้จริงของลุงของ
Thanks.
Wait,
เขา มันเลยทำให้แกงกี้นั้นตกใจอย่างมากนะครับ
the Prowler? The thief who runs around in purple?
และเหตุผลก็มาจากบทสนทนาที่พวกเขาคุยกัน
Form.
มันทำให้เราได้รู้ว่าพาวเลอร์จริงๆนั้นเป็นวายร้ายที่เป็นหัวขโมยมาก่อน
Just a one-time thing.
Your uncle's the Prowler. That's a lot, man. Like, a lot, a lot.
No. I gotta go, Ganke. I'll fill you in later.
ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่
Those wires control fans.
เราจะลงไปเอามือถือเราจะต้องปิดพัดลมอันนี้ให้ได้ซะก่อนนะครับ และเมื่อลงไปแล้วก็จะมีเหตุการณ์ cutscene สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น
Okay,
ด้วยมันจะบอกเล่าข้อมูลอะไร
spinning blades of death.
ให้คุณผู้ชมได้ดูฉากนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
Got it. Nice. Battery needs a charge. Please don't explode. Nice. Okay. Camera, video. Here it is.
Okay. Core dump's a two-person job. You start to override here, I confirm it there. Step one in wiping Nuform from existence.
Any regret? Destroying the thing you made?
You've seen me lately, right? Let's make the world safer.
Ready?
Ready.
Triggering override in 3, 2.
Man.
That wasn't me!
Industrial sabotage, Rick? Really? No one's gonna care about a few sick people uptown or a dead engineer. You're just the cost of doing business.
No! No, no, no!
I can stop it! I can stop this!
No!
Rick! Rick, no!
No! Ben! Don't look! Someone else is in there. Find out.
Rick was trying to save people, and Krieger killed them. I have to finish what they started. Uncle Aaron, can you unlock the reactor shielding from where you are?
Why? You got your phone. Now let's leave.
That reactor killed my friend. It needs to be shut down, permanently. I need your help, Unc. Please. Uncle Aaron?
Okay. Stand back.
Thanks, Unc. Just like the generator outside! Only huge!
What are you doing? Mom, you all right? You gotta get out of there, man. Can you move?
Yeah.
Go down that hallway, now!
I feel real bad right now. It's like it's tearing me. I can't. Phone. I can't hold the energy.
Mom, talk to me, kid. You all right?
I feel like I just got dropped out of a plane. But at least the reactor's disabled.
You're almost out.
เอาละครับผมขออนุญาตสรุปเรื่องราวให้คุณผู้ชมมาถึงตรงนี้กันก่อนนะมันคงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า2พี่น้องนั้นต้องการที่จะทำลายร็อกซอนโดยการทำลายทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับนิวฟอร์มแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขาลอบเข้ามานะครับไซมอนครีเกอร์นั้นรู้ล่วงหน้าเขาจึงตลบหลังโดยการขังริกเอาไว้ใน shield ทำให้พี่ชายของฟินนั้นไม่สามารถหลบหนีออกไปได้แต่ในขณะเดียวกันแผนการก็เข้าใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีริกจึงตัดสินใจสละชีวิตตัวเองทำลายเครื่องปฏิกรณ์ดังกล่าวแต่ทว่าในท้ายสุดแผนการนี้ก็ล้มเหลวฟินต้องทนเห็นพี่ชายของตัวเองจากโลกนี้ไปในขณะที่เธอก็ต้องหาทางเอาตัวรอดในตอนนั้นเองที่หญิงสาวทำมือถือตกมันจึงเป็นเบาะแสที่ทำให้พระเอกของเราเข้ามาสำรวจภายในสถานีวิจัยแห่งนี้ในที่สุด ประเด็นต่อมาจะเกี่ยวข้องกับพลังของพระเอกคุณผู้ชมครับสิ่งที่ไมล์เพิ่งทำลงไปคือการดูดซับพลังงานเข้ามาในตัวทว่ามันเป็นเพียงแค่การบรรจุพลังงานเหล่านั้นเอาไว้ในร่างกายของตัวเองได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นซึ่งถ้าเมื่อไหร่ถึงขีดจำกัดร่างของไมล์ก็จะปลดปล่อยพลังงานเหล่านั้นออกมาตามที่เราเพิ่งได้เห็นไปนั่นเองครับ
Let's go, before more of them show up.
Whoa. That was super cool cloaking tech. How does it work?
You take the left, I'll take the right.
และแล้ว2ลุงหลานก็ได้ co-op ต่อสู้ร่วมกันสักทีคุณผู้ชมครับ แต่ทว่าในฝั่งศัตรูก็ไม่ได้เอาชนะง่ายๆ ร็อกซอนนั้นมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราไม่สามารถใช้พลัง Venom Power ได้ มันจะเป็นเหมือนพลังออร่าสีแดงที่อาจจะยิงใส่เรา หรืออาจจะมาจากคลื่นพลังที่ปล่อยจากโล่เหล่านี้ ในเชิง gameplay อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือทหารร็อกซอนที่ถือโล่เราไม่สามารถใช้ท่า Venom อื่นๆได้นอกจาก Venom Jump นะครับเนื่องจากโล่ดังกล่าวดีไซน์มาเพื่อป้องกันท่านี้โดยเฉพาะ
Passing by soon.
What does that matter?
You'll see. Just keep fighting.
Go ahead. Try and get up.
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าเราจะเอาชนะศัตรูได้มากแค่ไหนนะครับพวกมันก็ยังแห่เข้ามาเรื่อยๆผนวกกับขุมกำลังที่ยากขึ้นไม่แพ้กันเป้าหมายในการต่อสู้ในคราวนี้จึงไม่ใช่การล้มพวกมันทั้งหมดแต่เป็นการหลบหนีออกจากที่นี่เนื่องจากรถไฟกำลังเข้าใกล้มาแล้วและไมค์กับแอรอนก็จะอาศัยรถไฟคันดังกล่าวหลบหนีออกไปซึ่งเรื่องราวต่อจากนั้นจะเป็นยังไงต่อให้คุณผู้ชมได้ดูฉากนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
Through the wall, go!
Catch!
You need to lay low. Don't trust anybody, and don't take off that mask. Wait till Roxxon finds a better target.
I can't lay low. I still need to find Phin.
Your friend's the Tinkerer. No wonder you care so much about this.
It's not just that. I'm protecting New York is my job.
Use Phin. Tell her you want to join the underground.
You just told me don't take off the mask.
Don't tell her you're Spider-Man. Go to her as a friend.
No, she's too smart for that.
You'd be surprised. People get stupid when they care about someone. Like you're being stupid now.
If I told her the truth...
I told your dad the truth. Thought he'd have my back. Hoped he would. Be my brother and all. Instead, he cut me out. If I kept my mouth shut, maybe I'd still have a family. You know what you have to do.
เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณ นี้รวมไปถึง
Okay, I should call Phin.
แผนการที่ลุงแนะนำว่าให้เราแทรกซึมเข้าไปใน
No.
Underground โดยการเข้าผ่านฟินโดยตรง
I've got time to check on the city.
ซึ่งมันจะทำสำเร็จหรือเปล่า
Yeah.
แล้วมันจะเป็นแผนการที่ work หรือไม่ อันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ นอกจากนั้นก่อนจากกันไปผมขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ของช่องอย่าง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งโน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่ง Advice นั้นยังมีบริการซ่อมบำรุงและก็ดูแลหลังการขายใกล้บ้านคุณผู้ชมกว่า 350 สาขาทั่วไทยและสปป.ลาว นึกถึง IT นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวนะครับเอาล่ะท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะส่วนวิดีโอตอนนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ